นี่ดูหุย โห ดูครับ ไซส์ก็ใช้ได้นะ
ตัวนี้ใหญ่หน่อย
เออ
คนนี้
ปันกำลังจะไปแล้วนะคะ มาถึงยังไม่ถึงครึ่งทาง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดใครมาวางเรือใบไว้ไม่รู้
โอ้ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ นี่แต่มันก็ได้
ทุกคนคะพรุ่งนี้เช้าปันจะไปตกปลาแล้วคืนนี้ปันก็ ปันก็ขึ้นเขามาเก็บ มาเก็บไส้เดือนกันนะคะไม่ใช่บนเขาหรอกค่ะหลังไร่แต่เป็นร่องห้วยที่มันชื้นอยู่นะคะ นี่มดก็มากินพวกไส้เดือนไส้เดือนมันออกมาเองนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะ แค่คุยคุยคุยดูดิออกมาดิ้งใหญ่เลยค่ะ มันออกมาของมันเอง
เนี่ยเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย
ออกมาเอง เนี่ยอย่างเนี้ยเห็นเลยอะแวบๆเนี่ยแวบๆเนี่ยโอ้โห อู้หูหูตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย นี่เอาไปไหนแล้วเอาไปไหนแล้วอะ นี่ ได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าปันจะไปตกปลารอชมกันค่ะว่า หมายที่ปันจะไปเนี่ยปลาจะกินหรือเปล่านะคะ
เฮ้ยแย่จริงๆเลย ปันกำลังจะไปแล้วนะคะ มาถึงยังไม่ถึงครึ่งทาง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็คือรถยางรั่วเจริญพร นั่งอยู่ข้างทางนะคะ เดี๋ยวปันให้ดูใครมาวางเรือใบไว้ไม่รู้ นี่นะคะ เต็มๆเลยจ้า ส่วนแม่ก็ไปแล้ว ส่วนปันก็ยังอยู่ข้างทางให้น้องมารับ กว่าจะได้ไปครึ่งวันไปแล้วนะคะตกปลาก็ไม่อิ่ม เดี๋ยวรอชมกันต่อค่ะ
เอาละครับตอนนี้ปันปันก็มาถึงที่หมายแล้ว นี่มากันเป็นแก๊ง สปอนก็มาแล้ว ปันปันก็ลงน้ำแล้วนะครับมาถึงรีบลงน้ำเลย นู่นนู่นเขาได้ปลาแล้ว เดี๋ยวไปดูปันปันกันครับ มากันเป็นแก๊งนะครับวันนี้ ปันปันก็ตามมาทีหลังหลังหลังจากที่รถยางรั่ว ต่อแล้วปันปันต่อแล้ว โดนแล้วไหมอืมไม่โดน เอาทางนู้นโดนอีกแล้ว วันนี้ปันปันเดินบอลไป ห้าหกจุดแล้วอะ ได้แค่สามสี่ตัวเองนะครับ แต่แม่มาจุดที่สองแม่ก็โดนจุดเลย ปันปันก็เลยมา มาตกจุดเดียวกับแม่ละ <laughs> แน่ดูของแม่ดิ
ดูของแม่สิ
ต่อดูต่อดู
ต่อแล้วปันบอกแม่บอกต่อแล้ว น่านมาแล้ว นี่มาแย่งจุดแม่นี่วะ
โย
นี่ดูหุย โห ดูครับ ไซส์ก็ใช้ได้นะ
ตัวนี้ใหญ่หน่อย
เออ
คนนี้
ลงไปคุยไส้เดือน
แต่ปันปัน ปันปันไปอยู่ไหนมาเนี่ยไม่โดนเลย
ไม่โดนเลยย้ายมาหลายจุดแล้วด้วย
ไปกินข้าวก่อน
แม่จะไปกินข้าว
อ๋อแม่จะไปกินข้าว ก็จะมาเปลี่ยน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 คนนะครับ
เป็นเบเป็นกะ
ก็ก็คือเดี๋ยว ปลามันหนี
เดี๋ยวตอนนี้นั่นน่ะมันมาอยู่จุดเดียวน่ะมันมาทั้งใหญ่มั่งเล็กมั่งก็ผสม
เออเขาบอกมันมีหลายไซส์ใหญ่บ้างเล็กบ้างต่อแล้วด้วยเป็นปัน ต่อแล้วต่อแล้ว
ไม่ข้าวไม่กินก็ไม่กินเลยเนี่ย
ต่อแล้วเอ้าโดนแล้วนี่ไง
ยา
นี่มาได้มาโดนมาโดนจุดแม่นะครับเอ้าอีกตัวมาแล้ว <laughs> ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวรีบเกี่ยวเหยื่อ
อะไรนะ
ต้องรีบเกี่ยวเหยื่อ
ต้องรีบเกี่ยวเดี๋ยวปลาหนี
เดี๋ยวปลาหนี
ต้องรีบเกี่ยวเหยื่อเดี๋ยวปลาหนีนะครับ ปลาเอาลง ก็มันจะย้อนแสงหน่อยต่อแล้วด้วย
เอาต่อแล้ว
เออโดนแล้วด้วย เออ
ว้า สามตัวแล้ว
เออ โดนฝูงก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ดูปรมาจารย์
ปรมาจารย์หาที่มาห้าหกที่แล้วไม่โดนสักจุด นี่ก็มาโดนจุดของแม่แล้ว
งงแงงแล้ว
หรือมันจะเป็นการเตือนว่า เราไม่ควรมาตกปลาวันนี้เพราะว่า ยางรั่วด้วย
เออ
ใช่ป่ะ
เป็นลางไม่ดีหรือเปล่า
ถ้าลางไม่ดีจริงปันต้องไม่ได้ปลาสักตัวนะ
เนี่ยดูไว้นะ
อืม เพียงไปละ
อยู่พลาโนนดา
อ้าวตอดแล้วด้วย
เอออยู่ถุงเพิ่มมา
อ้าวโดนแล้วด้วย
ว่าต้องซื้อสองเม็ดแล้วนะ
ไวมาก
ทำไมแพ้ไหมแล้วว่า อืมจะกินข้าวก่อน
สปอนก็มาแล้วนะครับสปอนมาย่องข้างๆแล้ว เดินย่องย่างเหมือนนกกระยางเลย เอาเอาเอา
ปลาอยู่ข้างๆก่อนวะ
เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ
เมื่อกี้ป้าเออลองลองตกดูเพราะว่าเพิ่งตก หันไปทางนู้นนะมันไม่กินอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เออลองตกดูก็ได้
มันตอดแล้วอ่ะ เอ้ยไม่โดน แต่สปอนสปอนตกปลาเขามีกระป๋องไส้เดือนด้วยนะเขาเอาเอ็นเอ็นเบ็ด เขาเอาเอ็นเบ็ดมาทำเป็นกระป๋องไส้เดือนดูดิ แก้วน้ำ
น่าสงสารอุ้ยต่อแล้วเหรอ
เฮ้ย
อ่ะตอนแรกเห็นไหม
สปอนตอดแล้วอ่ะ
แต่ไอ้ตัวที่พี่ปันยนต์หรือเปล่า
เอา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 
อ้าวดึงอ้าวไม่ได้
ยังไงปันปันยังไงเอาโดนแล้วด้วย
ตัวที่พี่ปันโยนแน่เลย
เราจะไป โอ้ ปอน เอาไปไปกินของพี่ปอนไป
มันก็เล็กไปนะครับ
เอ้ยต่อแล้วด้วยต่อแล้วด้วย
เฮ้ยสปอนต่อแล้ว
ดึงเลย
หลอกเด็กนี่นะ <laughs> ไม่โดน สปอนต่อแล้วปอนโดนแล้วอืมเกือบโดนเลยปอนเอ้ย
โดนแล้วอ่ะเออ
มันเลื่อนไปแล้วไม่ใช่เลยไม่ดึงแล้ว น่ะบอกแล้วว่า
อ่า
ตัวเล็กอะ เอาไปก่อนตัวประกัน
โอ้ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้
เออ ลูกปลาอยู่ที่ตอนแล้ว
นี่สปอนก็ได้ ไอ้
ว้า
ใจร้อนไป
ไซส์ใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นแล้ว
ใหญ่ขึ้นแล้วเหรอ
ใช่
ไปช่วยตกได้ไหม เออไม่ต้องไม่ต้อง
ว้า
เฮ้ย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  วู้วู้
ใหญ่ขึ้นแล้วตอนนี้
เอ้า
อีกแขนก็ตอดของสปอนอะ
เก่งนะถุงมือก็ไม่ใช่
เฮ้ยไปแล้วสปอนไปแล้ว
ตรงแล้ว
อืม
ไปมาฮุกข้างหน้านู้นแล้วลูก
ปอนต่อแล้ว
พี่พี่แซ่เฟี้ยงแล้วมันไม่กินนะปอนปลาเนี่ยมันเป็นของปอนนะรู้ป่ะ
โอ้ยตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้เป็นปัน
อู้
ปันได้ตัวใหญ่
อุ้ยใหญ่มาก
โอ้ยนานๆตัวใหญ่จะมาที อืม
โอ้
อุ้ย
โอ้
สปันก็ได้อุ้ยหลุดเลย
พันกันเหรอ
อืม
ดึงแล้ว
จมแล้วปัน
ปล่อยมันก่อน
อืมจมแล้ว
เออ เอ็นพิซซ่ามันไม่พันหรอกมันเป็นเอ็นเนี่ย
เอ็งป้อนไปเลยอ่ะ
ไอ้ปอนครั้งนู้นต่ออีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจมแล้ววะบ้าเชอะบ้าไปแล้วปลาอยู่ข้างๆเองแม่
ไปอยู่ข้างๆสปอนสปอนมันเอาไปแล้ว <laughs> ปลาไปหาสปอนหมดแล้วปันปัน
เออ
ดูดิดูดินะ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  เออ ได้แล้วได้แล้ว ดูสปอนดีกว่าสปอนสนุกกว่าสปอนลุ้นกว่า
แม่มาพะแพร่
เออสปอนได้แล้วอืม
มาพะแพร่มาพะแพร่
โดนแล้ว เออบอกแล้วโดนแล้วโอ้ยสวย สายสวยสปอนก็ต่อแล้วนะ เอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดนเหมือนกัน เออไม่โดนแล้ว ลองดูอีกทีนึงนะครับจะโดนไหม ต่อแล้วต่อแล้ว เออ
เดี๋ยวให้แกะกันได้ มันจะไม่เดิน มันจะไม่เดินเลยกี่โมงแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มีจุบจับด้วยนะ มาครับ มาดูผลงาน
ผลงานไปแย่งแม่ตก
<laughs> ผลงานไปแย่งแม่ตก อยู่สี่ห้าจุดไม่โดนเลย จนแม่ต้องเรียกให้ไปตกข้าง
ใช่
ๆ นี่
เพราะว่าแม่เห็นใจ
แม่เห็นใจ
นี่โหได้ไซส์ใหญ่มาสองตัวนะคะวันนี้
<laughs> ได้ เออ ไหนไซส์ใหญ่สองตัว เออ ใช่
นี่ไง
ตัวใหญ่ ใหญ่จริง ใหญ่ฝ่ามือเนาะ
อืม ส่วนป้าป้าก็กลับไปกันหมดแล้ว
อืม
ปันก็จะกลับแล้วเหมือนกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูของแม่ด้วย
แม่ก็แม่ก็เดินมาแล้ว
ดูมายัง
วันนี้เรากลับบ้านไหว เราต้องกลับไปทำปลา
ดูเขาแบกมาเหมือนกันนั่นนะ เยอะอยู่ ก็เขาได้ตั้งแต่จุดแรกที่เรียกมันปันไปนะครับ
แล้วเราเหนื่อยแล้วอ่านค่อยอ่านเนาะ
อืม
ดูหมอปีหมอ
ใหญ่บ้างเล็กบ้าง
เอเมอร์
<laughs> ไป
เฮ้ยพ่อ
เยอะ
นี่นะครับปลา
เยอะเนี่ยแม่หนูได้ตัวใหญ่ตัวนึงสองตัว
นี่
โอ้
โอ้ เยอะเยอะเยอะ
ตัวน้อย เอาให้หมดเลย
ก็เราก็จะกลับกันแล้วเนาะ
ตัวดีเราโมพู
อืม
อืม
นุชโน
ตัวดีแม่ เมื่อกี้หนูนั่งตกตรงนี้ก็ตัว
ดีตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่ แต่ว่ามันสองนิ้วเข้าหนูก็เลยไม่เอาแล้ว
ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมตัวจะกลับแล้วเนาะ
อืม วันนี้กลับบ้านไว้
อืม
ต้องกลับไปทำปลา ปลาเนี่ยปันก็จะเอาไปตัดหัวพันหลังตากแดดแห้งนะคะ แล้วช่วงนี้แถวบ้านปันนะแดดแรงมากเลย คลุกเกลือตากแดดแห้งนะคะ เดี๋ยวทาง เดี๋ยวปันก็จะกลับบ้านก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ